เออไปไปเดี๋ยวพ่อจะพาเข้าไปกำนันสดนี่เพื่อนกัน
เดี๋ยว
อุ้ย
ไอ้หนู
โอ้ย แหม
ไอ้หนูมาทำอะไรที่นี่หนู
โอ้ยนุมันเรียกกูไอ้หนู
รอมันเลยไม่พอหมั่นไส้มานานแล้ว
ทำให้กูมีแรงต่อสู้อีกนานเลยนะ
อย่าไปเรียกอย่างนั้นยุยากนะ
ลุง
เออ
ลุงมาทำอะไรบ้านผมเนี่ยฮะ
อ๋อ
มากันเต็มเลยมายืมนี่อะไรกันอีกเปล่าเนี่ย
ไม่คือมีธุระที่มาเนี่ยเป็นเรื่องด่วนเรื่องด่วน
เรื่องด่วน
จ้ะ
นัดใครไว้
เอา
อ้าวคุณพี่
ได้จองคิวไว้เปล่า
คือไม่ได้จองคิวไม่ได้จองคิว
ไม่ได้จองคิวงั้นเข้าไปเลย
คือกำนันสดอยู่ไหมกำนันสด
กำนันสด
จ้ะจ้ะ
แต่ถามก่อนนะหน้าตามนี้มีลูกสาวเปล่า
จ้ะ เออ
มีไหม
คือไม่
มีไหม
มีหรือไม่มีแม่
มีไหม
เรามีแต่ลูกชายใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อคือในเรื่องนะมีแต่ลูกชายแต่นอกเรื่องนะมีลูกสาว
อ๋อฉันดูหน้าแกและหน้าแกน่าจะสวยลูกสาวน่าจะสวยฉันถามแกตรงนี้เลยดีกว่า
จ้ะ
สินสอดเท่าไหร่อะเนี่ย
เอ้ยเสียงบ้านนุ่นเนตรอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะโอ้ยมาปล่อยเขาถามพ่ออยู่ได้
ไปฉันหยอกเล่น
จะเอาเท่าไหร่ก็บอกเขาสักทีเถอะคุณพี่
นี่เอาสินสอดมาหรือเปล่าที่จะมาขอลูกสาวเขาเนี่ย
ไปพ่อไป
เชิญเชิญ
เชิญเชิญเดี๋ยวถ้าเรียกน้อยนะเรียกน้อยกูจะทุบให้นะ
ยิ้ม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 